คลิปนี้อยากจะมาแนะนำนะคะ เครื่องเป่าลมหนิงเอามาเป่าใบไม้ตัวนี้นะคะ คือดีจริงๆค่ะ บ้านไหนที่มีใบไม้เยอะๆแบบบ้านหนิงนะคะ เนี่ยน้ำหนักก็เบาค่ะ ไม่ถึงกิโล เพื่อนลองดูนะคะ เนี่ยใบไม้บ้านหนิงเยอะมาก แล้วแต่เราจะกดค่ะ ถ้าเรากดเบามันก็จะลมมันก็จะเบา ถ้ากดแรงลมก็จะแรงมันก็จะกระจุยกระจายเลยอะค่ะ เสียงดังไหมก็ก็ดังอยู่นะ ประมาณ เจ็ดสิบ เดซิเบลค่ะ คุณหนิงก็เอาทิชชู่ปิดหูก่อนก่อนที่จะเป่านะคะ คือมันเหมาะกับผู้หญิงอะนะคะ มันมันเบา แล้วมันก็ไม่ต้องมีสายให้เกะกะ ชาร์จแบตได้แต่แบตเนี่ยมันก็ได้ไม่นานนะ ประมาณตัวหนึ่งแบตลูกหนึ่งประมาณสัก ไม่ถึงสิบนาทีอะค่ะผมก็เลยซื้อแบตมาสองตัวนะคะ ดูสิดอกมงดอกไม้ที่มันอยู่ตามซอกตามมุมแบบนี้ค่ะคือหนิงมีสวนหินในบ้านไงคะ มันก็เลยใช้ไม้กวาดกวาดยากมากค่ะ มันก็เป่าได้หมดเลย มันก็ทุ่นเวลาไปเยอะมากๆ อืมถ้าใครสนใจก็หนิงจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะหนิงซื้อใน Lazada ค่ะ ตอนนั้น ตอนนั้นนี่หนิงซื้อประมาณ พันสี่ร้อย ค่ะ ใช้แบตสองลูกนะคะ แล้วแต่ถ้าคนจะประหยัดก็ซื้อแบตตัวเดียวก็ได้ ถ้าถ้าถ้าใบไม้ไม่เยอะนะคะ มันเป่าได้ทุกอย่างอะค่ะ มันเป็นตัวเครื่องเป่าลม เราจะไปเป่าแอร์ เป่าอะไรทำความสะอาดได้หมดค่ะ ในรถในอะไรนะคะ ดีจริงๆค่ะ ยี่ห้อนี้บังเอิญว่า เอ่อหลานใช้อยู่ ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เขาก็เลยแนะนำหนิงก็เลยเออลองมาใช้ดู ตอนนี้ใช้ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วนะคะ ก็ยังโอเคอยู่ค่ะ ใช้จริงดีจริงจึงบอกต่อนะคะ อ๋อลืมบอกไปค่ะ มันก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะคะ จากที่ใช้มาก็คือ มันเวลา เอ่อถอดแบตอะค่ะ มันจะยากนิดนึง มันจะติดแน่นเกินไปอะค่ะ ต้องทุบๆออกมา ก็ได้อยู่ แล้วก็นั่นแหละเสียงดังไปนะสำหรับหนิง ก็ใส่เอียร์ปลั๊กก็ได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็แบตมันใช้ได้แป๊บเดียวค่ะ มันได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีค่ะ แต่ก็โอเคอะพอดีเมื่อยมือนะคะ อืม ว่าถ้านานเกินเราก็ไม่ไหวอะเสียงก็ดังเนี่ยค่ะ ก็พิจารณาดูนะคะ ก็แค่แนะนำเฉยๆนะคะ สวัสดีค่ะ